ในวันที่ห้างสรรพสินค้ายังไม่มี ในวันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตยังเป็นเพียงความฝัน ร้านเล็กๆ สร้างจากไม้เก่าๆ ตั้งอยู่หัวมุมถนนดินแดงดินแดงกลางหมู่บ้าน ร้านโชห่วย คือหัวใจของชุมชนไทยโบราณ ไม่มีชั้นวางหรูหรา ไม่มีรถเข็นสินค้า มีเพียงชั้นไม้เก่าๆ เรียงรายด้วยของสารพัดชนิด น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงซักฟอกตรานกแก้ว สมุดบัญชีที่เจ้าของร้านจดเงินเชื่อ ให้คนในหมู่บ้าน ผ่อนส่งเดือนละครั้งสองครั้ง กลิ่นหอมหวานของขนมไทย อย่างข้าวเกรียบว่าวขนมเปี๊ยะขนมถั่วแผ่น วางอยู่ในขวดโหลแก้วสูง ฮ่าฮ่า เด็กๆมักมายืนกอดตู้ มองตาเป็นประกาย ที่หน้าร้าน โต๊ะเล็กๆกับเก้าอี้ไม้สองสามตัว คือที่ประชุมของบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ แลกเปลี่ยนข่าวสาร คุยเรื่องงานวัดงานบุญ หรือแค่สัพเพเหระในชีวิตประจำวัน เจ้าของร้าน บางทีก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นศูนย์กลางข่าวสารของหมู่บ้าน ใครเจ็บไข้ได้ป่วยใครแต่งงานใครจะจัดพิธี ข่าวคราวทั้งหมด เริ่มต้นที่ร้านโชห่วย กระดาษแผ่นเล็กๆ ติดประกาศเชิญร่วมงานบุญบ้าง ประกาศรับซื้อข้าวเปลือกบ้าง ติดไว้ข้างขวดน้ำมันก๊าซและที่ขาดไม่ได้เลย ซองขนมบาทสองบาท ที่เด็กๆใช้เหรียญสลึงค่อยๆหยอดซื้อทีละเม็ด ร้านโชห่วยแบบนั้น เป็นทั้งร้านค้า เป็นทั้งลมหายใจของหมู่บ้าน เมื่อโลกเปลี่ยนไป เมื่อห้างใหญ่ๆเข้ามาแทนที่ ร้านโชห่วยบางร้านก็เงียบเหงา บางร้านก็ปิดตัวลง เหลือเพียงความทรงจำ แต่สำหรับใครหลายคน ภาพของร้านไม้หลังเล็กๆ ขวดโหลขนมและเจ้าของร้านใจดี ยังคงอบอุ่น และไม่มีวันหายไปจากใจ